ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสรวยแบบแบบว่ารวยรวยโคตรๆนะครับเป็นเวลาหนึ่งวันเนี่ยเพื่อนๆจะเอาเงินไปทำอะไรกันบ้างครับ อันนี้เรามาชวนคุยสนุกๆกันนะเพื่อนๆครับคือเงื่อนไขคือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใช้อำนาจของเงินเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของจำนวนเงินนะครับและใช้ทำอะไรก็ได้ และเงื่อนไข อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือใช้เงินในทางที่ไม่ผิดกฎหมายใช้ในทางสายขาวนะครับจะซื้อในเรื่องของปรนเปรอเสพความสุขของตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อของสิ่งของอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่มีเงื่อนไขตายตัวนะครับแต่ขอให้ไม่ผิดกฎหมายแค่นั้นเอง และเงินที่ซื้อสิ่งของ อ่าในเวลาหนึ่งวันนะ ก็จะไม่หายไปนะก็ เอ่อก็จะเป็นของเพื่อนๆเลยสิ่งของที่ซื้อณวันนั้นนะอ่าอ่าถ้าครบเวลาหนึ่งวันใช่ไหมครับเพื่อนๆ อ่า จะไม่มีโอกาสที่จะใช้เงินอีกเลยถ้าครบนะนะถ้าครบหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็จะให้เวลาจำกัดแค่หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง ในการใช้เงินเนาะแต่เงินที่ซื้อสิ่งของไปแล้วนั้นน่ะก็ยังเป็นของเพื่อนๆอยู่นะ แต่ของที่ซื้อในวันนั้นจะต้องซื้อแบบซื้อขาดทันทีนะในวันนั้นนะครับ อ่าเพื่อนๆจะต้องเป็นเจ้าของมันทันทีโดยเด็ดขาดแบบเบ็ดเสร็จเออเช่นถ้าซื้อพวกคอนโดบ้านรถหรือว่าที่ดินเงี้ยแต่ต้องโอนวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยถือว่าเป็นโมฆะนะอันนั้นไม่ได้นะไม่ได้ของนะครับถือว่าสิ้นสุดการใช้เงินไปแล้วนั่นเองนะครับก็คือจะไม่ได้ไม่ได้ตังเออก็จะไม่ได้ของสิ่งนั้นที่ซื้อไปคือมันข้ามวันไง แต่ถ้าซื้อรถเนี้ยซื้อรถวันเนี้ยแล้วก็เซ็นโอนรับในวันภายในวันเดียวเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นเจ้าของทีถึงแม้ว่าครบเวลาผ่านไปแล้วก็ เพื่อนๆก็จะเป็นเจ้าของรถเออเหมือนเป็นโดยปริยายเลยเออแบบเบ็ดเสร็จไปเลยก็คือซื้อของแล้วโอนในวันนั้นอ่ะเออเป็นของเป็นของเพื่อนๆเลยแต่ข้ามวันไม่ได้ครับรอโอนข้ามวันอย่างที่ดินอย่างทำเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย รอสามวันเจ็ดวันอย่างนี้ไม่ได้ครับถือว่าเป็นโมฆะถือว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้คือเงื่อนไขที่ว่า อ่ารวยหนึ่งวันเออเพื่อนๆจะเอาเงินคิดว่าจะเอาไปทำอะไรเนาะรวยโคตรๆภายในหนึ่งวันเออมีโควต้าแบบไม่จำกัดเลย อ่ะอย่างยกตัวอย่างผมแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างอ่าเผื่อเป็นไอเดียแล้วยกตัวอย่างผมอย่างถ้าตามเงื่อนไขที่ได้กล่าวมานะ คือวิธีที่ผมจะสูบเงินได้เร็วที่สุดได้มากที่สุดเนี่ย ผมจะเอาเงินอะไปไล่ซื้อหุ้น ทองคำ ฟอเร็ก บิตคอยตราสารทุนพันธบัตรรัฐบาลโดยเฉพาะพันธบัตร ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งไล่ซื้อทุกราคาเลยทั้งราคาหุ้นแล้วพวกโดยเฉพาะหุ้นปันผลต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซื้อไล่ซื้อให้ซื้อให้หมดเลย ไล่ไล่ไล่ซื้อเพราะมันเป็นวิธีที่ เขาเรียกว่าใช้สภาพคล่องของเงินอะได้เร็วที่สุดเออมันคล่องที่สุดละคล่องที่สุดละถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่ดินใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวทำต้องทำเรื่องโอนโฉนดนู่นนั่นยุ่งยากอีก ไม่ทันการอีกเออนะแต่ถ้าคนสมมุติว่าถ้าคนที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนหรือไม่เคยเปิดบัญชีเทรดอะไรเลยมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ซวยหน่อยก็คือว่ามันจะทำในวันเดียวไม่ได้ไงก็คือว่ากว่าเราจะมาเปิดบัญชีเทรดอะไรต่างๆนู่นนี่นะมันต้องยืนยันตัวตนส่งหลักฐานนู่นนั่นอย่างน้อยหนึ่งวันสองวันสามวันหรือว่าสามถึงห้าวันเออทำการอะไรอย่างเงี้ยก็จะคือโยกโยกเงินไม่ทันแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วอ่ะมีเทรด forex เทรดอะไรตลาดหุ้นต่างประเทศเทรดนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แล้วเทรดในตลาดหุ้นอยู่แล้วอันนี้อันนี้จะง่ายหน่อยก็คือมีบัญชีแล้วก็ ซื้อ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 ผ่านผ่านเอ่อผ่านบัญชีของตัวเองได้เลยเออนะ อ่านอกเสียจากว่า ไปร้านทองที่ใกล้ที่สุดอะเออถ้าถ้าไม่มีบัญชีเทรดอะไปร้านทองที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เหมาทุกร้านใกล้ๆที่สุดนะครับแต่ก็อย่างว่านะขนขนทองกลับบ้านนี่ก็อันตรายเหมือนกันนั่นเองหรือว่าจะไปเหมาเออซื้อทองเสร็จจะไปเหมาตู้เซฟธนาคารไปใส่ทองเงี้ยผมก็ว่าน่าจะไม่ทันนะมันกินเวลาเหมือนกันนะอาจจะต้องแบบว่าทำเรื่องกรอกเอกสารนู่นนี่นั่นกว่าจะทำเรื่องภายในวันเดียวเนาะเออทำจองอะไรว่าจองตู้เซฟภายในวันเดียวคงไม่ทันแน่นอนนั่นเองครับก็ถ้าซื้อทองแบบเป็นแท่งๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ทันนะเออนะครับก็ผมมองว่า ในส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่าเอ้ย ถ้าโยกเงินที่เร็วที่สุดสูบเงินได้เร็วที่สุดก็คือใส่ในตลาดทุนเลยเออตราสารทุนต่างๆนู่นนี่ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งให้หมดเลยเออนะครับผมอันนี้อันนี้คิดแบบซื่อๆซื่อๆของผมเลยนะเออนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับจะเอาเงินไปทำอะไรภายในหนึ่งวันถ้ารวยแบบโคตรๆไม่จำกัดภายในหนึ่งวันอ่ะเพื่อนๆจะเอาเงินไปทำอะไรกันบ้างนะครับ